ทุกข์หายฉับพลันก็คือ วิบากกรรมจาก การสะสมทรัพย์มากค่ะ ใจเป็นทุกข์ เนื่องจากว่าตอนเดือนมิถุนาค่ะได้ขึ้นไปภูผาฟ้าน้ำเสร็จทีนี้ก่อนจะขึ้นไปภูผา ตัวเองก็ หวงทรัพย์ คิดว่าตัวเองเนี่ยมีทรัพย์เนี่ยมีทรัพย์มากมีทุกข์จริงๆอะค่ะ มีทรัพย์อยู่แล้วก็ทีนี้ที่จริงมันก็อยู่ในบ้านแต่ความคิดของตัวเองว่าเราไม่อยู่บ้านตั้งเป็นเดือน ก็เลยหวงทั้งที่ว่าเก็บไว้อย่างดีแล้วก็ยังหวงจะเอาไปซ่อน <laughs> จะเอาไปเก็บปรากฏว่าพอเอาไปซ่อนแล้วทีนี้ จนกระทั่งว่าไปภูผาแล้วก็กลับมาจนถึง2 เดือน กลับมาอยู่บ้านได้2 เดือนคราวนี้ ก็เริ่มนึกขึ้นได้ว่าแล้วของที่เราเก็บไว้มันอยู่ตรงไหน คราวนี้กระบวนการค้นหาเริ่มแล้วค่ะ มันวุ่นวายไปหมดหาตรงนั้นหาตรงนี้ที่ตัวเองนึกได้ว่ามันอยู่ตรงไหนที่เราเคยเอาไปเก็บมันอยู่ตรงไหนมันหาค้นหาไปทั่วบ้านเลยค่ะ ปรากฏว่าพอค้นหาไปทั่วบ้านใจมันก็เล่าร้อน คิดไปคิดไปตลอดเลยว่า ทำไมเราขาดสติไปได้อย่างนี้ คิดไปคิดมาพอเล่าร้อนเต็มที่ปรากฏว่าในเล่าร้อนนั้นมันไม่เล่าร้อนอย่างเดียวอะค่ะเหงื่อมันก็เปียกโซกไปทั้งตัว สมองมันก็มึนตึงมึนจาเครียดไปหมดเลยค่ะ แล้วทีนี้ เริ่มนึกได้แล้วอุ้ยวิบากกรรมเรามีจริงๆเลยนี่เริ่มมีสติแล้วก็กลับมานั่งทีนี้กลับมานั่งครุ่นคิดว่าจะเอาอะไรกันนักกันหนามันของนอกกายทั้งนั้นเลยสะสมทรัพย์ก็นึกไปถึงอาจารย์คำพูดของอาจารย์พอได้ฟังอาจารย์ทุกวันจะหัวเราะทุกครั้งเลยที่บอกว่า ไฟไหม้หัวไหม้ผ้าแล้วคุณจะดับตรงไหนก่อน และตัวเองพอได้ฟังอาจารย์พูดตรงนี้จะหัวเราะทุกครั้งหัวเราะตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราเนี่ย มันโง่ไปได้มันขาดสติไปได้ถึงขนาดนี้เชียวเหรอในช่วงนั้นขาดสติมากๆเลย คราวนี้พอมานึกขึ้นได้โอ้ แล้วเราจะเอาอะไรกันนักกันหนาของนอกกายเนี่ยผลวิบากกรรมที่เราสะสมทรัพย์มาก เราเลยได้รับผลกรรมตรงนี้ทำให้เราเหนื่อยเพลียเหงื่อเปียกโซกไปหมดเลย ในขณะที่คิดตรงนั้นอ่ะเราคิดแต่สมบัติอ่ะแต่เราลืมมานึกดูใจตัวเองอ่ะว่าใจตัวเองตอนนี้ใจมันเป็นยังไงพอมาคิดได้โอ้ยตายแล้วใจเราทุกข์ขนาดหนักเลยทุกข์มากเลยทีนี้ก็มานั่งหลังจากนั่งพอคิดได้บอกว่า ไม่เอาแล้ว เราต้องวางใจ พอวางใจได้แป๊บเดียวเลยบอกว่าไม่เอาแล้ววางไปเลยหายก็หายไปไม่เจอก็เจอไม่เจอก็แล้วไปถ้าเป็นของเราอาจารย์บอกแล้วว่ายังไงยังไงมันก็ต้องเจอถ้าไม่ใช่ของเรามันก็ไม่เจอ ปรากฏว่าหลังจากนั้น ผ่านไปจนลืมไปแล้วค่ะ ประมาณ2 อาทิตย์ได้ ตัวเองก็มานั่งเรียนอยู่ที่โต๊ะมาเรียนคอมมาเรียนซูมนี่แหละค่ะไปไปมามา <laughs> ปรากฏว่ากระเป๋าที่เก็บของมันวางอยู่ข้างโต๊ะที่ตัวเองนั่งอะค่ะ มันมาเจอเอ๊ะแล้วมันเจอได้ยังไงตัวเองที่หามาตลอดเลย แล้วมันไม่เจอมันหาพลิกเหมือนจะพลิกบ้านเลยอะค่ะมันไม่เจอแต่ผลสุดท้ายเนี่ยมันมาอยู่ที่โต๊ะเราที่เรานั่งเรียนอยู่ทุกวันนี่แหละ และเนี่ยก็เลยคิดได้ว่าอ๋อเนี่ยผลจากวิบากกรรมที่เราเนี่ยสะสมทรัพย์คนจนเกินความจำเป็นตอนนี้มันมากอะค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะวิบากกรรมมันมาครอบงำเราแต่พอเราระลึกได้เรามาดูที่ใจเราก็โล่งเลยค่ะประมาณไม่ถึงประมาณ10 นาทีได้นะคะมันหายไปเลยอะค่ะความตึงเครียดมึนตึงตรงนั้นมันหายไปหมดเลยอะค่ะประมาณนี้ค่ะ กราบสาธุค่ะ